ดราม่าบริษัทหนังสั้นดอยแม่สลองปลดพนักงานสี่คนนะครับ ก็มีนักแสดงเนี่ยชื่อคุณแอร์ คุณตั๊ก คุณหยก คุณฟาย เขาบอกสี่คนเนี่ยทำงานให้บริษัทเนี่ยมียอดวิวกว่า สามสิบ ล้านวิว เงินเดือนเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทต่อคนที่พักฟรี เวลามีงานโฆษณาส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เคยเรียกหักเข้าช่อง แถมพาเที่ยวต่างประเทศฟรีทุกปี สองปีที่ผ่านมาบริษัทเกิดวิกฤตจากการลดค่าโฆษณาของ Facebook กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทไม่เคยหักเงินเดือนพนักงานเลย ปมก็คือบริษัทเนี่ยได้งานจ้างลูกค้ามาในราคา สี่หมื่น ก็เลยบอกกับนักแสดงแบ่ง ห้าสิบห้าสิบ ได้ไหม แต่นักแสดงบอกว่าไม่ได้เพราะเรทของช่องหนูไม่ใช่เรทนี้ ก็คือนักแสดงมีช่องส่วนตัวเนี่ยถ้าจะให้ไปลงเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ ไม่ได้ บริษัทก็เลยน้อยใจนะ อย่างที่บอกมาว่า โอ้โห เงินเดือนก็สูง ที่พักฟรี เที่ยวก็ฟรี ไม่เคยหักเงินนู่นนั่นนี่เลย เวลาเกิดวิกฤตเนี่ย แถมบอกว่าปั้นมาจากศูนย์นะ จากไม่มีใครรู้จัก จนสุดท้ายเนี่ยนักแสดงแต่ละคนเนี่ยดังในเพจส่วนตัวนะฮะ ทำรายได้ต่อคนเนี่ยหลักแสน ก็เลยมาคุยรายละเอียดกันใหม่นะว่างานบริษัทหามาเนี่ยจะต้องหักเปอร์เซ็นต์เข้าบริษัทนะซึ่งตั๊กหยกไฟล์เนี่ยโอเค แต่แอร์เนี่ยไม่โอเค
สรุปว่าคนที่ออกก็จะมีแอร์คนเดียวนะครับ และล่าสุดบริษัทก็ได้ออกแถลงการณ์ใหม่ บอกว่าแถลงการณ์ฉบับก่อนเนี่ยมันเป็นดราม่าใช่ไหม มันสื่อสารผิดพลาด ไม่ได้สื่อสารแบบนั้น ไม่ได้อยากจะกล่าวโทษว่านักแสดงเก่าอะไรเลยนะ
น้องแอร์พรสวรรค์ อดีตนักแสดงช่องดอยแม่สลอง ออกมาชี้แจงหลังจากดอยแม่สลองโพสต์เอกสารเลิกจ้างพร้อมเหตุผลนะครับ คือเธอโต้แย้งไปยังเอกสารของดอยแม่สลองนะ ที่บอกว่าบริษัทเนี่ยเคยจะแบ่งเรทค่าโฆษณาที่ได้รับงานจ้างเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ ให้เธอ สองหมื่น เนี่ย เธอบอกว่าไม่จริง บริษัทเนี่ยจะให้เธอแค่ หมื่นห้าพัน นะ ส่วนข้อที่บอกว่าปลุกปั้นมาตั้งแต่ศูนย์เนี่ยไม่จริงครับ เธอเนี่ยมีทักษะการแสดงมาแล้ว แล้วก็มีผลงานทั้งเพลงทั้งซีรีส์เนี่ยมาบ้างแล้ว ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ แล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยพูดคุยกันไว้ว่าจะลาออกในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่สุดท้ายก็มาไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันนะฮะ ก็เลยจำเป็นจะต้องออกทันทีในเดือนนี้ เผยที่ผ่านมาทำงานเต็มที่ล่วงเวลาเนี่ยก็ไม่เคยคิดค่าจ้าง แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการชี้แจง แล้วก็ขอพูดถึงดอยแม่สลองเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณที่ให้โอกาสนะ ที่มาร่วมงานเนี่ย นี่ก็เป็นคำชี้แจงของแอร์พรสวรรค์นักแสดงละครสั้นชื่อดังของช่องดอยแม่สลองนะครับ